คาถามหาจักรพรรดิบทสั้นสามจบสำหรับคนเวลาน้อยพุทธังชีวิตังเมปูเชมิธรัรมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมินะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังัจฉามิธัมมังสารนังัจฉามิสังคังสารนังัจฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังัจฉามิทุติยมปิธัมมังสารนังัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสารนังขจฉามิตติยมปิพุทธังสารนังขจฉามิตติยมปิธรรมังสารนังขจฉามิตติยมปิสังฆังสาร ah นังขจฉามินะโมโ,โ,พ,โมพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตวโตภะคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตวโตภมมะปัญโยนะโมโพธิสัตโตภมมะปัญโยนะโมโพธิสัตวโตภมมะปัญ,ญโยมมญญโย,ยโธโสโมหจิตเตนะพุทธะมิงปาะปะกะโตมะยาขะมะทมีกะตังทโทสังสัพพะปาปัง วินัสสันตุโยโทโสโมหะจิตเตนะธรรมมสมิงปาปะโตมะยาขะมะทะมีกะตังโทสังสัพพะปาปังวินัสสันตุโยโทโสโมหะจิตเตนะสังคสมสมิงปาปะโตมะยาขะมะทะมีกะตังโทสังสัพพะปาปังวินัสสันตุ นะ,ะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตลัตนะยานมณีนพรน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโทธธรรมโมสังคโฆคยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทงังสิวลีจมหาเถรังอะหังวันธามิทุระโตอะหังวันธามิทาตุโยอะหังวันธามิสัพพโสพุทธธรรม,มะสังฆปูเชมิณโมพุทธยะพระพุทธไตรัตนะยานมณีนภรัตส,สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธ,บธรรบะบูชาธัมมะบูชาสังฆะบูชาอคีทานังวรังคันธังสิวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโโสพุทธะธรัรมมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรล,ลัตนญาณมณีนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสิวลีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมะสังฆะปูเชมิอิมังสัจจาวานังอธิฐามิพุทธังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปฏเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัปโส สัพเพพุธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพปโสพุทธังอธิฐามิ ทำมังอธิษฐามิสั่งคังอธิฐามิ